สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดถ้ำผาเพียงนาคแก้วตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินลงไปไหว้พระ ไปชมทางเดินตามธรรมชาติที่สวยงามของวัดถ้ำผาเพียงนาคแก้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับก็คือทางลงไปถ้ำผาเพียงนาคแก้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่าน เดินลงไปชมวิวสวยๆแล้วไปไหว้พระกันนะครับคุณผู้ชมครับ และนี่ก็เป็นทางเดินลงไปนะครับคุณผู้ชม ในซอกหินนะครับซึ่งโอ้โหอยู่ตรงโคนต้นโพแล้วก็ สวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือทางลงของวัดถ้ำผาเพียงนาคแก้วตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ เอาละครับคุณผู้ชมผมจะพาทุกท่านเดินชม ความงามของธรรมชาตินะครับเป็นเส้นทางที่จะไปไหว้พระนะครับของถ้ำผาเพียงนาคแก้วครับ ไปชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ บรรยากาศสวยงามแล้วก็ร่มรื่นไปด้วย ต้นไม้ริมหน้าผานะครับคุณผู้ชมครับสวยงามแล้วก็ ร่มรื่นมากๆนะครับคุณผู้ชมครับนี่หน้าผา สวยงามจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ อือหือ สวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับให้ทุกท่านดู บริเวณของหน้าผานะครับ นี่คือวัดถ้ำผาเพียงนาคแก้วอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ ไปชมบรรยากาศกันต่อนะครับ โอ้มีกระรอกด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่บนขึ้นต้นไม้ไปแล้ว ยังอุดมสมบูรณ์นะครับป่าแถวนี้สังเกตดูเพราะว่าผมเห็นกระรอกตัวหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ ปีนต้นไม้นี้ไปแล้วนะครับ นั่นแหละครับขึ้นต้นไม้ไปแล้วนะครับ เขาทำเก้าอี้ไว้ให้นั่งพักเหนื่อยด้วยนะครับซึ่งโอ้โหนี่ครับคุณผู้ชมครับหน้าผา เป็นโขดหินที่สวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินไปไหว้พระนะครับที่ วัดถ้ำผาเพียงนาคแก้วครับ มีต้นเฟิร์นแล้วก็มอสแล้วก็ต้นไม้ กล้วยไม้ป่านะครับ จับตามหน้าผา เป็นธรรมชาติแล้วก็สวยงามมากๆนะครับ ที่นี่นะครับถึงแม้ว่าจะลงมาข้างล่างแบบนี้ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับเช่นห้องน้ำนะครับก็มีห้องน้ำให้ด้วยนะครับที่นี่ แหมสุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับ แล้วผมก็มาถึง วัดถ้ำผาเพียงนาคแก้วแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ตรงโน้นก็เป็น อ่างเก็บน้ำห้วยทานะครับคุณผู้ชมครับโอ้มี หมาเห่าครับหมามาเฝ้าแล้วก็รูปปั้น ที่สวยงามนะครับของพระ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับแล้วผมก็มาถึงบริเวณของวัดถ้ำผาเพียงนาคแก้วนะครับคุณผู้ชมครับ มีเจ้าถิ่นนะครับเจ้าถิ่นเห่าเลยครับมีเจ้าถิ่นเฝ้าอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งบริเวณแห่งนี้ก็คือถ้ำผาเพียงนาคแก้วนะครับสวยงามมากๆนะครับมี พระพุทธรูปนะครับให้เรากราบไหว้อยู่ ใต้ถ้ำแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับที่นี่อุดมสมบูรณ์มากๆนะครับสังเกตดู ผีเสื้อนะครับเต็มเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะไปไหว้พระนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อมาถึง คุณผู้ชมดูนะครับผีเสื้อนะครับ เต็มเลยนะครับ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าบริเวณนี้นะครับ นี่คือวัดถ้ำผาเพียงนาคแก้วอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะมาไหว้พระกันนะครับคุณผู้ชมครับ วัดถ้ำผาเพียงนาคแก้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศในส่วนอื่นๆของวัดถ้ำผาเพียงนาคแก้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ ผมกำลังเดินลงมาข้างล่างนะครับคุณผู้ชมเพื่อที่จะไปเก็บภาพของ อารูปปั้น ที่สวยงามตรงนี้ให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับคุณผู้ชมครับ อ่านี่แหละครับคุณผู้ชม ซึ่งสวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ ที่นี่คือวัดถ้ำผาเพียงนาคแก้ว ตำบลบักดองอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ